ตั้งเสาเห็ดหน้าพุ่นละ โอ้ ซึ่งผมผมเสาเห็ดหน้าแล้วมันลำบากก็ลำบากเสาเห็ดแล้วที่แล้วก็ไปยากมายากพุ่นขี้โค้งกับพุ่น เสาเห็ดมันจะได้ง่ายเพราะทางดำเลยบางสิบ่กูตายกว่าสิสูกูจังจะได้เที่ยวว่าสนุก
ไอ้ปีเลี้ยน
ที่มาหน้ามาหยังกับมอไซค์กับมาบ่ได้
อืม
ขี้ตมมากับผมผ้าลม
อืม
บ่น่าจะสิมอไซค์ลม
อืม
เจ้าของลมดีๆขาเจ็บอีก
เป็นมากี่ปีแล้ว
โอ้ย
เลิกทำแล้วทางถนนไปว่าไร
เลิกทำแล้วผมไม่เฮ็ดอีกแล้ว
สาเหตุที่เลิกทำเพราะ
ฮะ
สาเหตุที่เลิกทำเพราะอะไรครับ
นี่ละถนน
โอ้ยกันย้อนมันยากที่ละเมียกระทั่งกับมายากก็เลือบเอาปุ๋ยมากก็ยากลำบาก
อ๋อ อืม
แบกปุ๋ยขามป้าไว้ไปพุ่น
โอ้
ขันมากับถึงกับทอมกับมาบ่ได้มันล้มเป็นบ่มองหันน่ะ
อืม
ผมก็ต้องแบกปุ๋ยเทละน้อยขามป้าอ้อยรัดไปหน้านะรัดไปเทพไปวานดีๆฝากให้เฮ็ดมันดีเพราะได้ย่างได้มาได้สบายสะดวกสบายเด้พี่น้องแถวนี่เขามาเจ้านี่จมเถอะ
อืม
มันจม
อืม
ผู้ใดขันเฮ็ดแล้วแล้วเขาก็สิว่าดีเบิดแล้ว
อ
ว่าแต่ได้เฮ็ดื
ม
นี่มันยากนะมันนี่ละ <laughs> เออ
มีการพัฒนาจาก พอปี
บ่แม่นบ่เฮ็ดขันเฮ็ดจังซี่ไหมเห็นบ่อนมาก็เฮ็ดแตะต้นทางก็เจาะมาหั่น
อืม
นี่บ่เฮ็ดจักเทียเนี่ย
อืม
นี่นี่เขาเจตให้ซื้อที่เขามาเฮ็ดทางดำตรงนี้เขาเจตให้สองเทียนี่เจตให้มันเสมอไหมวะ
นายก ดาบสมรทัพสีแก้วได้มาพัฒนายกระดับดิน เป็นมานานแล้วครับ
ประมาณกี่ปี
ยี่สิบกว่าปีแล้วครับ
โอ้
อบตเสาเดียวว่าสิมาพัฒนากันมากับว่าพัฒนาซ้ำของเขาบ่ได้
มันไม่ไอ้นน
มันเป็นถนนของอบจ
อ๋อ
จังหวัดบุรีรัมย์มีแต่รับปากว่าสิมาเฮ็ดมาดูแลให้พี่น้องฝากให้ทาง
อืม อืม
องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับให้มาดูแลถนนเส้นนี้นะครับเพราะว่าว่า ถนนเส้นนี้เป็นของเส้นหลักของทางจังหวัดดูแล ฝากให้แทนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาตำบลเสาเดียวและสะท้องฝากความหวังไว้ครับเพราะว่าถนนเส้นนี้ถึงฤดูฝนมาสัญจรบ่ได้อีหลีครับบ่แม่นว่าธรรมดาเพราะมันเป็นเดียตะดินเหนียว ถนนหนทาง ลำเลียงการเกษตรตำบลเสาเดียวสัญจร